สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมเบาดำครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
วันนี้กับแม่มาเข้าครัวกันครับ
<laughs>
เขาได้ยังกินนะแม่
แกงขี้เหล็กใส่หนังจ้ะแกงหนังใส่ขี้เหล็ก <laughs> หนัง
แกงหนังสิกินเลยครับผมว่า
<laughs> หนังหลายก็ขี้เหล็ก
หนังหลายกว่าครับนี่แหละน้ำแซ่บครับตำเครื่องดีๆครับนี่เครื่องเขา
<laughs> แมน หนังหลาย จ้าตำเคียง
ตะไคร้ข้าวเบื่อหอมแดงบักพริกเท่านั้นครับ
แหลกหมดแล้วจ้ายังแต่สิแกงจ้า
นี่คือขนาดยานางครับวัตถุดิบของเขา
ไปจ้า จ้า
ไปครับวันนี้
น้ำยานางไปตองใส่เลย
พาพี่น้องไปแกงเห็ดครับวันนี้
จ้า
ลงไปครับขั้นตอนแรกครับ น้ำยานางครับ
จ้า
ขุ่นดีครับ
เหนียวตุ้ยๆเนาะ
อ่า
เหนียวตุ้ยๆเหนียวตุ้ยๆโอ้
ใส่ลงไปครับพี่น้อง
จ้าใส่หนังก่อนเด้อจ้า
ใส่หนังลงไปครับอืมนี่
หนังหลาย
ซ้อนหนังครับ
<laughs> ขี้เหล็กก็ใส่รสจ้า
ใส่ลงไปครับขี้เหล็กครับ
จ้าปรุงพร้อมกันรส ปั่นดีให้ดินะว่าแตาหน่อยบ่แม่นดิ
ขยายยังหน่อยครับ
หลายอยู่ดิเพิ่นปั่นเนียนแกบแม่ปั่นเด้
เพิ่นแกบจีครับ มัน มา
แม่น ปรุงเคียงก่อนเด้อจ้า
ปรุงครับปรุงเครื่องมาเลยครับ นี่เครื่องเขาลงไปครับเขาเบื่อยังเขาที่เขาตำไปครับ
จ้า ข้าวเบียร์หอมแดงตะไคร้พริกจ้า
อืมแหลกดี
แหลกดีดี
เอา
โอ้ยังจับก่อนอยู่แม่นั่นนั่นอยู่
ลงไปครับเกลือ
เกลือจ้า
ขาดบ่ได้ครับ น้ำเต้าครับ
น้ำปลาร้าจ้าน้ำปลาร้าจ้า
หนึ่ง สอง
จ้า
หอมครับถึงน้ำปลาร้าเข้าไป ชูรสอีกหน่อยนึงครับ
เฮ็ดแกงเฮ็ดต้มเฮ็ดอ่อมใส่ได้เด้อจ้าชูรสจ้า
นี่ชูรสเข้าไปครับ
ใส่ต้มใส่อ่อมใส่หยังได้หมดจ้าน้ำปลาร้า
โจนมานี่ อืม ซอสนี่ครับ
อืมฟดแล้วก็แม่นใส่ผักรสจ้า
ใส่ผัก
ใส่ต้นหอมแล้วก็ เอ่อผักสะอมเท่านั้นละจ้าเคียงเพิ่น
มาเดี๋ยวให้เปิดฟดจุดบนนึงครับ
จ้าเพิ่นฟดแล้วก็แซ่บแล้ว
นี่ครับใส่ผักลงไปครับ
จ้าผัก
ต้นหอมกับ
ต้นหอมกับ
ผักขาครับ
ผัก ผักขา
อืมหอมหอมหอม
สุกแล้วจ้า
ไปพี่น้องมานี่ตักให้พี่น้องมึงเนี่ยแม่
อืมแต่แซ่บบ่ แต่แซ่บแต่แซ่บหนัง
หนังล้วนๆ
ก็สิเป็นแต่แซ่บหนังหลายก็ขี้เหล็กโทษนะ
ไปครับพี่น้องครับวันนี้
สวัสดีค่ะพี่น้องให้ลูกเคยกับแม่เฒ่าเพิ่นนั่น
<laughs> สวัสดีจ้า
เฮ็ดแนวอยู่แนวกินค่ะมื้อนี้สาวเสริมกับขาเฮ็ด อันยังก็ล่ะเนี่ยเธอมาเบิ่งเนี่ยแต่เสียแต่เสียบเด้อค่ะ
เฮ็ดงาน สาวเสริมพาเฮ็ดงาน
นี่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 
อันนี้สาวเสริมแก้วเห็ด
แจ่วเห็ดปวกค่ะแจ่วเห็ดปวกที่เราไปหามาอ่อมวัวนะคะ
หอมเนื้อ
อ่อมเนื้องัวแกงขี้เหล็ก สุดผักสวดจานคือเก่านะค่ะมากินข้าวกับครอบครัวสาวเสริมเด้อพี่น้อง
อยากเว้าไทยเว้าไทยบ่แข็งว่ะสาวเสริม
เฮ็ดงานหลายเนาะค่ะเฮ็ดงานหลายกะเริ่มเบ้าเบอร์เบอร์ไปแล้วล่ะซื้อมือเนี่ยค่ะอืม
อยากเว้าไทยเว้าบ่เป็นน่ะ
อืมมา
ให้ไปโลด
มาเด้อค่ะมากินข้าวน้ำกันมาเนี่ยพี่น้อง
มาเด้อจ้า
อ่านึกว่าเราสวัสดีรอบสามี
มันตะไคร้นะ มันตะไคร้แบบตลอด
โอ้ยคุยอันแก้วเห็ดปวกกันเด้อบัดเนี่ยกับยอดกระถินกับบักแตงอ่อน
คุยอันใดไปคุยไผคุยมันนะ
อืมคุยยังก็คุย แกงบักขี้เล็กก็คุยได้
<laughs>
ผมมาขอโทษเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เพราะงั้นบ่งกับของบ่
อืมให้เอาเถอะ
เอาบ่งจานเจ้าของ มันจานเจ้า
มือนี่แม่แล้วว่าแกงหนังใส่ขี้เหล็กเนาะแม่เนาะมือ
แม่นเครื่องหนังตะกี้เล็กคองัวหลายแล้วเอาใส่หมดเลย
บ่มันแกงขี้เหล็กใส่หนังบ่
ครับ
ขันแมนขันแมนยังก็ เขาแกงสืบไปขายเนาะ แต่ว่าเขาก็ต้องเพิ่มราคาถุงละห้าสิบ
อืม ใส่หนังหลายๆ
อืม
คนมักนะ
อืมแบบ อืม ใช่บอกให้กันนะ มันโขอยู่หึง กินข้าวอิ่มสิพาไป
ยำบ่งามคองัวแมว
เราบ้างเห็นหนึ่งนะ
ดูความ
นึกว่าเป็นหนังไงประมาณพี่น้อง
<laughs>
<laughs>
แม่เขาแกงได้หมด
แกงทั้งหมดนะ
มันนัวนะแม่
นะ หั่นเอา <laughs> แห้งไว้พร้อม
ระวังแข้วหักนะคะ
ดีใจอยู่คือในตอนนี้ครับ
อืม
อืม
อ๋อหนัวดีนี่
หนังหลายนัวหมดการเสด็จ
อืม
จัง
หากกยังมาปลูกนี่ว่าพ่อให้มันใหญ่เร็วๆ
กล้วย
อืม เนาะ แล้วอันสิบ่งามที่แบบมันฝังใส่กรอบให้ได้ปะ
มันบ่ขึ้น
อืม
ห่มหลายก็บ่ขึ้น
ก็บังไว้ที่นะ
แล้วมันของผมมีนะ บ่คุยบังบ่ขึ้นแล้วทางมันไปเลย
เออ
ต้องวิ่ง
อืม
เจ้าไก่เนี่ยบัม เขาเอาไม้อันเนี่ยเห็นปะตอกไว้น่ะ ตรงกลางไผ่น่ะเนี่ยให้ใบมันเนี่ยคืนนะเขาถือ
อืม
หลงโต ปักงาไผ่ไว้เห็นนะ ว่ามันยังดักแสงมันหลายบนเนี่ยพี่น้องเวลานั้น กล้องเขามันก็ปรับไม่ได้ แสงมันหลาย
ใบพันไผ่ไผ่บังอยู่กับบ่ได้ละติ
มันยังกองลงมาบ้างครับ ว่าสิกองลงมาต่ำๆอยู่
ยังเนี่ยก่อนไงอ่ะ
อืม อืมบักกะหินน่ะพี่น้องงามก็แล้ว
เด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ
ตัดออกละต่อยังโป้งดี
เป็นน่าแซ่บมือ
อืม
ตัดออกต่อโป้งดีไปยัง
ถ้ามันจะให้ตัดมันนะ
มาเลยจ้าอืม พักขาก่อนแม่ตัดมึงโป้งดี
ไปกินผักแยงหินไป
หอม
คือหอดอยากออมหนูเลย
ผักขะยง ยังออมจะเนี่ย
ออมหนู
ยามนี่ตัวใส่หนูน่ะ
นี่ตู้เย็นยังไม่ได้กินอยู่นี่นะ
ไปใส่ไว้ยำเนี่ย
มันไม่ได้นั่นไปเยอะ
กินแล้วมันบ่ได้หยาดดอกหนู
เนี่ย
หาพี่น้อง
เนี่ยแล้วคุยเนี่ย
ว่าเมียไม่ให้นอนน้ำซ้ำใครกินหนู
เรื่องแบบอย่างเขาเชียว
บอกอ่างซื่อๆดอกก็เห็นกินมาตั้งแต่คบกัน <laughs> ไม่เห็นเป็นหยัง
อืม
ไม่ได้อ้าง
เขาเขาทำนะ
เรียก
ทำอย่างกำลังมัน
มีแต่แนวพอเธอมักเด้
อืม
สองอย่าง ทำเนื้อกับแกงเขียด
หาแนวพอประมาณไหมเนี่ย ปลาเนาะปลาปลาปลา
ปลา
แล้วเราป่วยหนักเนี่ยเราสิกินยากอยู่เนี่ยจะสิกินหายังไม่ให้เรากิน
ปลาบ่ค่อยมักเด้อปลา
ปกติคนป่วยมันให้กินปลาบ้าง แล้วเราเป็นคนที่ว่า เราก็กินปลาแต่ว่าเรากินปลายาก
บ่ค่อยมักนะเด้
พ่อให้นึกถึงปลานี่อยากกินอีหยังที่สุด
อันนี้
บ้านนั่นแหละอยากกินอีหยังแกงแบบป่น
ปน แกง
แกงแล้ว
คนเยอะไปเห็นเป็นตัว
มักน้ำ
อืมมักน้ำ ป่นกับบ่คุยอยากจะ จำสนามจนมันมันดูด <laughs> น้ำป่นมุงไปหมด
อืม อืมบ่ได้ใบกอกมาคนเนาะ
อืมปนนะ
อืมมันปนนะ
เขาจะไว้สามประจง
เอ้ยแม่แปลว่าเขารู้ว่ามันติดไงปะเนี่ยเขาคือบ่ไปหักมาปลูกแล้วเนาะ
ต่อบ่
อืม
อืม
แม่ปลูกไว้ก็ติดรถดิจ้ะ
เสียบซื่อๆก็ติดแหม
แต่ว่า
ปานใบแป้งนัว
อันนั้น แต่ว่ายามแล้งบ่มีน้ำหดมันตาย
ใบสายยานน่ะเนาะ
ต้น อืม ต้นยัง
เอางานอ้อนมาเนี่ยเป็นยังเกิด
ยังไปใช่ยัง
ลมหนาวมาแล้วพี่น้องปีแล้วปีเล่าอีกหกมื้อก็จัดงานวันเกิดจะเสริมล่ะคือสิมาจัดยุทธองค์วีผู้มันเนี่ยบำปีเนี่ยน่ะอืมค่อยกว้างเลยไม่ว่าบ้าง
อืม
แม่
โต๊ะมาให้ละ
ตัดหญ้าดีๆเขาก็โตเลย
ไม่ต้องโจ๊ะเฟือง
อืมเฟียงอ่ะเฟียง
น้องบอลแล้วมาใหญ่เลย
เหลืองอยู่ตลาดมังนางกินเขาเลยนะ
มองนั่งกินกับเฟียงกันแล้ว
เฟืองเลยนะ
เรื่องของกองเราด้วย
เฟืองกะเฟืองตั้งยาวเลย
อืม อันเหงาอ่ะ
พี่ไม่ปิกนิกอยู่พี่
อืมแม่งเลยกว้างดี กว้างดีเขาก็เอาไฟแสงสีมาใส่กับต้นไม้นี่นะ
อืม
เดี๋ยวเมื่อเมืองกัน ไฟเขามีหลายปะ
มีหลายอยู่ พี่พี่หาน
ต้นไม้ ว่างไปมั่ง
ขาดตะเมอีหมอลำ
ไปเช่า
อืม
ให้พ่อไปเช่า
<laughs>
อ่ะเวทีหมอลำ
ไปเช่าผู้ช่วยนะครับ
หันมาทางปีน่ะเพราะจะว่าต้องหาสายไฟยาวๆด้วยล่ะ
อืม สายไฟก็ต้องสายดำๆพวกนี้พอแล้ว
ว่าเอาเวทีไปหางนี่ก็ได้เนี่ยมันก็สูงเห็นปะ
ปักดำๆนี่ไง
โอ้ยเห็นเวทีคือเวทีขอเข่าก็ได้แล้วดินตรงนี้เขาสูงอยู่ <laughs>
เมื่อ
เวทีหมอลำขอเข่ามันไม่ได้เห็นยากเนี่ย
พูนไปที่เอาไปพุ่นเทียบต้นกล้วยพุ่น
บ่เอาไว้นี่แหละบางนี้มันสูงเลยเนี่ย
แต่ขอเช่าเพิ่นเพิ่นให้เช่าอยู่ เช่าผู้ช่วย เห็นบ่ต้นเก่า
เศร้าอย่างไรไว้เฮี้ยวก็มีน่ะ
มันหักแล้ว
ลงทุนเป็นตั้งหลายพัน
เป็นโยมมือนั่นเด้
ไม่เอาให้เป็นปวดแนมไปมวน
โยมปีใหม่บุ้มบุ้มอยู่
เต้นไปเต้นไล่มันหักโปะลงอ่ะ
<laughs> แม่เพ้นกับแม่ป้องเต็มบ่
ปีนี้ให้เป็นหมอไปเลย เนื้อกินนะ
เอาตักเอา
ให้อยากกระตากกระรด
อืม
เนาะ
อืม
ง่ายดี เฮ็ดบะหลายอีกเด้ เพราะว่าไม่ค่อยเปลืองเนื้อกินเหลือหลาย
อืมมันจะเบื่อแล้ว
ให้ยำให้ลาบเป็ดต้มเป็ดเนาะ
อืม
พอแล้วก็ตำมะฮุ่งไม่ได้อยากตำน้ำมะฮุ่งโจโก้ไปกับกระปุ่น
ไม่เป็น
อืม
แค่นี้ แต่ว่าแขกกับพี่น้องมาเด้ออ่ะมากินข้าวน้ำกัน
โอ้
ไม่ได้มีผู้ใดดอกมีแต่ญาติพี่น้องถ้าเสริมคือแต่ละปีนี่ละ มามวน ปีนี้ของซื้อไปก็ยังไม่มีอย่างประมาณ ได้เหมือนละเนาะ
พกสลากเลยมั้งพี่
ได้เหมือนละ เบื้องหลังไหนหัวดำถึงยึดเงินไปเหมือนละปีนี้คือสิบ่มีเงินดอก เอาเงินไปใส่หนี้เหมือนแล้ว เรามีเงินซื้อของขวัญในสำหรับ เราไหลไปยุบบุล่ะ
อยากไปอยู่น้องบัง
เนี่ยคืออย่าง แอบใช่ไหมแอบไว้
<laughs>
เสียงไว้
ภาษาอิสานวันนี้ เสนอคำว่าเนียก เนียบก็คือแอบไว้หรือว่าซ่อนไว้
ภาษาเฮานี่ฮ้องไปโลดเด้
ภาษาเขาน่ะแปลกนะ อืม
เว้าไปโลด
บอกกับคนอิสานนำกันก็ยังไม่รู้อยู่
คันเห็นว่าหลายก็ปาดติโธติมันน่ะ
อ๋อสะอ่อนเด้อ
อืม
อำลำอุ้มซุม โจโก้โอ้หลาย
อืม
<laughs> แต่เขาก็มีเสน่ห์ของเขานะแต่ละจังหวัดแต่ละภาคนะ
อืม
อย่างบ้านเราก็มีเสน่ห์ของเรานะ คุยกัน
อืมสดหนังหลายๆโลด แนวในบอมอยู่ดอก
มันดีนะ มันมันนัวๆ อืม
มาแล้วจ้าแซ่บๆ แล้วเอิ้นเพิ่นเนาะเขาจะแซ่บมัน
เมื่อเขาจะให้น้องยุ้ยกินไปขายยุค่ะเพราะว่าอย่างเช่น ช่วงนี้มีแต่งานแม่ หัวจะได้กลับมาบ้านอยู่นั่น เริ่มจะนาไปจะได้งานบุญงานงามนี่เนาะ
บุญแข่งเรือแหละ
พอมีเงินเพิ่นก็เฮ็ดบุญ
บุญแข่งเรือ
บุญกองบวชเนี่ยแหละเขาเทศกาลเนาะ ว่าพรรษาแล้ว
งั้นบุญแข่งเรือก็อืม
มือมือเฮ้ยอ่ะ
อืม
เทศบาล
บ่เข้ากันปานใดนะข่อยบ่ค่อยได้เบิ่งเรือข่อยเบิ่งบ่เป็น
ไปมักเนี่ย
จะเบิ่งเด้อเรือ
อืม
ไปมักเนี่ย
อืมว่าแบบว่าเพิ่น
เพราะว่าบ้านไหนหูดำเพิ่นมักเรือบัด
มักตัวเพิ่นแข่งกัน
เพิ่นแข่ง
แข่งกันเฮาอยากให้ทีมเฮาชนะเฮาก็เชียร์แล้ว
บ้านไหนหูดำได้แต้มหลายจังหวัดเออหลายหม่องเลยเด้ปีนี้
<laughs> เอาเอาเอา
ไงอ่ะ
แล้วก็ร้องแต้มนี้เนาะ
น้องเสียม
บ่ค่อยตกรอบ
ปีนั้นบ้านให้บ้านเฮาก็ไปแข่งนะ
ใหญ่ที่สี่
ขนาดรายการใหญ่ๆในเมืองน่ะได้ที่สี่เพิ่น
ที่สอง
แพ้กันน้อยเดียวนึง
ใช่ เนี่ยมืออื่น
แซ่บบ่เฮา
ไม่ใช่เลยป่ะ ที่แดงนี่นะน้องแดงเนี่ยใกล้ๆนี่นะ
จะน่าแซ่บเจ้า
อืมน้องแดงนี่อีก
กินแล้วยังยังยังจะน่าแซ่บ
ครับ
อันนี้
แล้วก็อุ่นอีก
เขีย อันนี้แซ่บเขีย
อุ่นใส่อุ่นหัวอุ่นหัวอุ่นสา
ว่างมันก็
เห็นบัวแล้วอ้อมป่ากับแซ่บเด้
อืม
อ้อมใส่บัวเนาะแม่เนาะเขาอ้อม อ้อมใส่ปลาน่ะอ้อมบัวน่ะอร่อย
บัวใส่โอ้ ปลาใส่บัวพี่บอก
อืม คือคืออ๋อนะพ่อแต่ว่าทางใส่ ยอดบักบัวเก็บมาน่ะพี่น้องก็เลยสีเนาก่อนเด้อ เป็นยังไงบ้วนน่ะ ถ้าเสริมมาอยากกินอ้อมกบ ลวกกินซื่อๆกับแซ่บอยู่แต่ว่าความหมายนี่แพงไว้สิแกงเห็ดขายซะดิเนี่ย
อ้อมกบแห้งแซ่บ
อืม
เจ้าบวบ น้ำบวบ
ใจก็อยากไปเลาะเฮ็ดไปเนี่ย ทำมาไปมือเนี่ยมันก็ไม่ได้เก็บเลยนะมันเถ่าหมดละ
อืมมันบำถอยทับแล้วบ่
นี่นะครับแซ่บ
อิ่มกันเด้อพี่น้องสิพาไปเก็บเฮ็ด ไปเลาะแล้วมันบ่เกิดเขากับ เบ้อไปตะ
ไปเบิ่งดอนหนึงก่อนมาเมื่อวานนี่
ดอนไม่ฮักนี่แต่ดอนแล้วสิไปเบิ้ง ฉันโทรไปบอกแล้ว
ไประบุปัน
อืม
ไปเท่า
เฮ็ดออกนะพี่น้องก็โทรไปบอกกันเด้สายเฮ็ด บ่ได้อุบบ่ได้อุบอิบเด้ <laughs> ดวงไปดวงมันเป็นบ่ล่ะ ถึงมาบ่โทรไปบอกกันกะตาข่อยได้แล้วเด้อเมื่อวานนี่คือสาวหมวยได้จังซี่กะเชิมฉันได้เฮ็ดปวกจังซี่โทรบอกกันค่ะ เป็นบอกกันไปไหนคันบ่แล้วเวียกก็บ่ได้ไปค่ะสาวเสริมผู้เวียกหลายพี่น้องตกมาปีนี้นะอืม จากน้อยนี่ฮอดย้ำน้องป่ามานี่ปีนี้บ่รู้ว่าไผจะขายเฮาแน่บ่เนาะแต่ว่าซื้อตะเล็มแถวบริเวณบ้านเฮานี่ล่ะค่ะปีที่แล้วไปสร้างตำนานไว้ น้องได้ก็โอ้เฮ้โอ้ป่าโอ้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยสิว่าป่าเพิ่นหลาย <laughs> นี่แท้ acting สาวเสริมมันสูงบ่
ว่าขายเสาสมดอกปีเนี่ยเตี้ย
อืม เออบ่ใครสาวเสริมดอกปีเนี่ยสิว่าเด้
อืม
อืม
เอาสมได้ปลาหลายนะเนี่ย
สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสาวเสริมกับสิฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจให้สาวเสริมและกับครอบครัวนำเด้อค่ะมื้อนี้พามาแซ่บๆกับฝีมือนี่แหละของแม่ของสาวเสริมนี่ซอยกันเฮ็ดซอยกันอยู่คนละเมนูเมนูไปแต่ละมื้อเนาะค่ะจังได๋ก็ฝาก
จ้า เฮ็ดซอยกันจ้ะ
เป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สาวเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ